สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่มิตรจะมาทำ ต้มเล้งแซ่บนะคะ เรามาดูเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีกระดูกซุปนะคะ เราก็จะเอาไปล้างนะคะ ขยำเกลือก่อนนะคะ แล้วก็ล้างล้างล้างให้สะอาดค่ะ แล้วก็มาพักไว้ค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะมีรากผักชี ข่า ใบมะกรูด ผักชีฝรั่ง มะนาว พริกขี้หนูสวนค่ะ ผงปรุงรสนะคะ รสดีค่ะ น้ำปลาค่ะ ต่อไป เราไปตั้งน้ำเลยนะคะ เราจะทำเลยค่ะ รอให้น้ำเดือดค่ะ น้ำเดือดแล้วเราก็จะเอากระดูกซุปลงค่ะ กระดูก เล้งนะคะ ลงไปเคี่ยวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดฝาไว้นะคะ รากผักชีใส่ลงไปเลย เราปิดฝาให้ รอให้น้ำเดือดค่ะ แล้วเราค่อยช้อนฟองออก ตอนนี้เราก็จะเอาซีอิ๊วใส่ลงไปนิดหน่อยค่ะ ใส่รสดีค่ะ ผงปรุงรสค่ะ เกลือค่ะ ค่ะ เราก็จะช้อนฟองออกให้หมดเลยนะคะ เราก็ช้อนฟองออกให้หมดนะคะ จะได้น้ำซุปใสๆค่ะ เราจะเคี่ยวเป็นชั่วโมงเลยนะคะ เพื่อจะให้กระดูกเล้งนิ่มมาค่ะ ลงข่ากับใบมะกรูดลงไปด้วยนะคะ จะได้หอมๆค่ะ แล้วเราปิดฝาไว้นะคะ แล้วเคี่ยวไป ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ ครบชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลยค่ะ ได้แล้วนะคะ นิ่มแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะตักขึ้นเลยนะคะ ตักขึ้นใส่ชามใหญ่ๆเลยค่ะ ส่วนพริกขี้หนูเราก็เอามาตำนะคะ แล้วก็ผักชีฝรั่งเราก็ซอยไว้ น้ำมะนาวใช้3ลูกเลยนะคะ ทำรสจัดเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงเลยนะคะ ค่ะ เทน้ำปรุงลงเลยค่ะ ใส่น้ำซุปตามค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต้มเล้งแซ่บของพี่มิตร รสจัดๆนะคะ ทำเป็นกับแกล้มก็ได้นะคะ กับข้าวก็ดีค่ะ ค่ะ พี่มิตรฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่มิตรทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ที่เข้ามาให้กำลังใจพี่มิตรนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ